สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องเพียรชาแนลนะคะ พี่น้องจ๋าหรือว่าแอดเพียรนะคะแอดเพียรก็ขอสวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเพียรในแนวทางหุ้นดาวโจนส์นะคะ เมื่อคืนวันศุกร์นะคะ ตอนตีสี่นะคะ จะบอกว่าคืนเช้าของวันเสาร์ก็ได้เนาะตอนตีสี่นะคะ พี่น้องจ๋า ก็ออกมานะคะสามนะคะ พี่น้องจ๋าสามหกหกนะคะ พี่น้อง ล่างออกศูนย์สองนะคะ ในแนวทางหุ้นดาวโจนส์นะคะ ก็ถ้าตัวเลขเยอะก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ พอดีมือใหม่หัดขับนะคะกำลังทดลองสูตรนะคะ สูตรแรกเนาะพี่น้องวันแรกเนาะ เพียนก็ยังไม่กล้าตัดเยอะนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ ชมเป็นแนวทางก็ได้นะคะศูนย์สองสองศูนย์นะคะ ออกนะคะ เป็นตัวเจาะนะคะ แต่ไม่ใช่ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นมานะคะ พี่น้องจ๋าสองนะคะ พี่น้อง มานะคะ ก็เดี๋ยวจะตัดตัวเลขให้เหลือน้อยที่สุดนะคะ พี่น้องจ๋า ก็รับชมรับฟังกันได้ทุกวันนะคะ มีแนวทางเด็ดๆดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องนะคะ พี่น้องจ๋า อย่าลืมตัวกลับนะคะ เราก็ไปตามของวันที่ วันที่เก้านะคะ พี่น้องจ๋าจะบอกว่าวันที่แปดก็ไม่ได้เนาะต้องบอกว่าวันที่เก้านะคะ เพราะว่าเขาจะหยุดนะคะดาวหุ้นดาวโจนส์จะหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ พี่น้องจ๋า ก็รับชมรับฟังกันได้ทุกวันนะคะ เก้านะคะตีสี่เนาะพี่น้องเนาะ ธรรมดาก็เป็นวันที่แปดละค่ะแต่ว่าออกวันจันทร์นะคะ เดือนสามนะคะ หกสี่นะคะพี่น้องจ๋านะ ในแนวทางนะคะ เอาไปเป็นแนวทางได้นะคะ แนวทางหุ้นดาวโจนส์นะคะ หุ้นดาว โจนส์นะคะพี่น้องจ๋า สูตรหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า สูตรหนึ่งนะคะเม็ดเดียวเนาะพี่น้องจ๋า สูตรหนึ่งเม็ดเดียว ก็รับชมรับฟังกันได้ทุกวันนะคะเดี๋ยววันที่เก้าเรามาลุ้นกันนะคะว่าจะหมู่หรือจ๋าเนาะเดี๋ยวจะลงสูตรสองให้นะคะพี่น้องเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงสูตรสองให้นะคะ สี่โมงเนาะ เอาไปลุ้นเป็นแนวทางนะคะ เด่นเจ็ดนะคะพี่น้อง เด่นเจ็ดสายวิ่งสายรูดของเราเนาะเม็ดเดียวนะคะ วิ่งนะคะวิ่งรูดเนาะพี่น้องเนาะ วิ่งรูดเลยนะคะเจ็ดเนาะ สายวิ่งสายรูดของเรานะคะเจาะให้เน้นๆนะคะบนล่างนะคะ บนล่างนะคะพี่น้อง ก็เรามารูดเจ็ดกันนะคะ เดี๋ยวจะฟันให้นะคะพี่น้องจะฟันจะเน้นให้นะคะ เจ็ดเก้านะคะ เจ็ดเจ็ดนะคะ เจ็ดห้านะคะพี่น้อง เจ็ดหกนะคะ เจ็ดสี่นะคะ เจ็ดสามนะคะ เจ็ดสองนะคะพี่น้อง เจ็ดหนึ่งนะคะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมเจ็ดหนึ่งนะคะเจ็ดหนึ่งกับ เจ็ดศูนย์นะคะเม็ดเดียวเนาะสายวิ่งสายลูดลูดได้เลยนะคะเพียรก็ยังไม่อยากตัดออกเนาะเพราะว่าก็ยังไม่เก่งนะคะยังไม่เก่งในเรื่องดาวโจนส์นะคะพี่น้องจ๋า ตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้องจ๋า ก็อย่าลืมตัวกลับนะคะ อย่าลืมตัวกลับนะคะพี่น้องจ๋า เพียรฟันนะคะชอบนะคะตัวที่เพียรชอบ เด่นเจ็ดนะคะ ชอบเจ็ดห้ากับเจ็ดหกนะคะพี่น้องจ๋า ก็พี่น้องสามารถที่จะเอาไป รับชมรับฟังก็ได้เป็นแนวทางได้นะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวจะลงสูตรสองให้นะคะพรุ่งนี้วันอาทิตย์สี่โมงนะคะวันนี้ก็จะลงสี่โมงเหมือนกันนะคะพี่น้องจ๋า ให้พี่น้องเอาไปเป็นแนวทางนะคะในหุ้นดาวโจนส์นะคะสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะพี่น้องจ๋าเด่นเจ็ดนะคะสายวิ่งสายลูดนะคะเจ็ดนะคะพี่น้องจ๋า ก็ลูดตั้งแต่เจ็ดเก้าไปถึงเจ็ดศูนย์เลยนะคะพี่น้องไม่ชอบตัวไหนพี่น้องก็ตัดออกได้นะคะพี่น้องจ๋า แต่ที่แน่ๆชอบเจ็ดนะคะแต่ไม่รู้จะมาหรือไม่มาเนาะพี่น้องเนาะเอาไปเป็นแนวทางได้นะคะ ก็ เพื่อนๆที่ ยังไม่ได้กดติดตามก็ติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปในการแจ้งเตือนนะคะแคปหน้าจอไว้ได้นะคะพี่น้องจ๋าอุ้ยขออภัยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอให้พี่น้องนะคะทุกๆคนนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะโชคดีโชคดีทุกคนนะคะ บ๊ายบายจ้าพี่น้อง